สวัสดีครับผมมีศักดิ์ ปักษ์ชัยภูมินะครับเป็นอดีตนักจักรยานทีมชาตินะครับผม เทคนิคในการขึ้นเขาเนี่ยหนึ่งก็คือเราจะต้องจัด position นะครับให้ค่อนข้างตั้งหน่อยอย่าหายใจถี่หายใจถี่จะทำให้เราเหนื่อยไวจังหวะรอบขาเราก็อาจจะ ล้าเร็วด้วยนะครับต่อมาคือการใช้เกียร์เนี่ยเราจะต้องใช้เกียร์ให้พอดีกับความสูงชันนะฮะและอีกสำคัญหนึ่งก็คือการขับขี่ขึ้นเขาถ้าเรายิ่งขึ้นเขายาวเราก็ควรที่จะนั่ง ค่อนข้างเยอะกว่ายืนนะฮะก็มีบ้างที่เราจะต้องสลับยืนเพื่อคลายอิริยาบถนะฮะและพึงระวังก็คือการขับขี่เนี่ยช่วงที่เราชันมากๆนะฮะเราอาจจะมีช่วงจังหวะที่เราขี่สลับฟันปลาเพื่อไม่ให้เสียความเร็วนะครับแล้วก็ผ่านอุปสรรคจุดที่ชันที่สุดได้ ก่อนออกทริปนะควรทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตหรือทานอาหารที่ค่อนข้างย่อยง่ายนะฮะทานพออิ่มพอดีนะครับถ้าพกอาหารเราก็ควรพกอาหารที่เป็น ค่อนข้างเบานะฮะอย่างตัวอย่างนี้ฮะถ้าเราขึ้นเขานะฮะเราควรพกอาหารที่ค่อนข้างเบาสะดวกกินง่ายนะฮะแล้วไม่เหนียวติดคอนะครับผมและน้ำเราก็ควรพกกระติกพอเหมาะพอควรนะฮะไม่ใหญ่เกินและไม่พกไปเยอะเกินเราพกพอ จังหวะพอดีที่จะถึงจุดให้น้ำแล้วเราก็เติมได้ตลอดเราอย่าเอาไปเผื่อจนถึงครบระยะทางและสิ่งสำคัญในเทคนิคในการจูนรถเซ็ตรถเราก็ควรเซ็ตเฟืองให้เหมาะสมกับภูมิประเทศที่เราจะไปออกทริปเที่ยวนั้นนี่คือสิ่งสำคัญในการขี่ขึ้นเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นการหายใจการเตรียมรถจูนรถให้เบานะฮะใช้เฟืองให้เหมาะสมนะฮะการฝึกซ้อมที่พร้อมที่จะออกทริปในวันนั้นเราจะต้องทราบก่อนว่าระยะทางที่เราจะออกทริปนะกี่กิโลนะฮะแล้วเราก็ฝึกซ้อม พร้อมที่จะออกลุยครับผม จุดออกสตาร์ทจนถึงเส้นชัยเนี่ยเราจะต้องชนะใจตัวเองให้ได้การบริหารกำลังเราให้พอดีใช้แรงใช้เกียร์ใช้รอบขาให้พอดีแล้วที่สิ่งสำคัญก็คือการหายใจนะครับแล้วเราก็สร้างพลังด้วยจิตใจเราต้องพิชิตให้ได้ยอดเนินนี่คือสิ่งสำคัญครับผม 100Plus เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ